กาแฟที่หอมกรุ่น ละเมียดละไม เป็นเครื่องดื่มที่นิยมอย่างแพร่หลายมาเป็นระยะเวลากว่าพันปีแล้ว จบจนปัจจุบัน กาแฟก็ยังมีบทบาทนับเป็นเครื่องดื่มยอดนิยม และจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันของคนทั่วโลก ด้วยความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ และรสชาติอันละมุนนุ่มลึก VeeSafe Coffee อีกหนึ่งนวัตกรรม ซึ่งผนวกเอาเอกลักษณ์ในรสชาติ และกลิ่นหอมของกาแฟ กับสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิด เพื่อให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณ กลายเป็นทั้งเครื่องดื่มที่ละมุนละไม พร้อมๆกับการดูแลสุขภาพที่แข็งแรงและสดใสของคุณ ด้วย VeeSafe Coffee คุณจะมีรูปร่างที่ผอมเพรียวได้ทันใจ ผิวใสได้ทันตา ด้วยส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ 100% เพิ่มอรรถรสในการดื่มกาแฟของคุณ ในหนึ่งซองของกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง VeeSafe Coffee นั้น ประกอบไปด้วยสารสกัดปัญจขันธ์หรือที่มีชื่อเรียกภาษาจีนว่าเซียนเฉา ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้นอนหลับ ลดระดับไขมันในเลือด เสริมภูมิคุ้มกัน ยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งบางชนิด ยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ต้านตับอักเสบ และยังลดระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วย นอกจากนี้ VeeSafe Coffee ยังประกอบด้วยสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ซึ่งมีสาร OPC ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมโทรมของเซลล์ ต่อต้านการเกิดริ้วรอย และยังคืนความอ่อนเยาว์ให้เซลล์ผิวหน้าและเรือนร่างอีกด้วย นอกจากนั้นในหนึ่งซองของกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง VeeSafe Coffee ยังมีโอลิโกฟรุกโตส ซึ่งเป็นใยอาหารชนิดที่ละลายในน้ำ สกัดจากรากพืชชิคอรี่ มีคุณลักษณะพิเศษ ช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียม และแมกนีเซียมในลำไส้ใหญ่ มีผลทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น และด้วยจุลินทรีย์ที่ดีจะช่วยลดอาการท้องผูก ช่วยลดความอ้วน ลดคอเลสเตอรอล ควบคุมเบาหวาน ยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ก่อโรคลำไส้ใหญ่ และช่วยทำลายสารก่อมะเร็ง น้ำตาลฟรุกโตสนั้นให้แคลอรี่ต่ำ เป็นโมเลกุลเดี่ยว เมื่อดื่มแล้วร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที และอีกหนึ่งส่วนประกอบที่สำคัญของกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง VeeSafe Coffee ก็คือคอลลาเจน โปรตีนที่ได้จากปลาทะเลนำมาผ่านขบวนการไฮโดรไลซิสด้วยเอนไซม์ทำให้โมเลกุลมีขนาดเล็กลง จึงได้คอลลาเจนรูปแบบพิเศษที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถซึมเข้าสู่ชั้นผิวได้ทันที ซึ่งเป็นความพิเศษที่ต่างจากคอลลาเจนทั่วไป นอกจากนั้นยังมีคุณสมบัติเสริมสร้างและซ่อมแซมคอลลาเจนและอีลาสตินภายในร่างกาย ทำให้ผิวแข็งแรง มีความยืดหยุ่น ช่วยลดริ้วรอยเหี่ยวย่น ทำให้ผิวพรรณกระชับ เนียนใส เปล่งปลั่ง ดูอ่อนกว่าวัย